ความยาว 4 เมตรกว่านะครับ ความกว้างน่าจะประมาณเมตร 20 เมตร 20
เฟืองตัวนี้ครับเฟืองตัวเนี้ยมันอยู่คนละส่วนมันคนละส่วน ผมมาค่านี่จะเอาทามาทำรถไถนั่งครับแล้วจะ work มากเลยแต่มันหายาก ขึ้นเขาขึ้นดอยครับบอกว่ามั่นใจได้เลยว่า บางค่า
สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ พาทุกท่านนะครับมาดูรถอีหาบนะครับรถอีหาบ ของพี่ส่วนนะครับพี่ส่วนแห่งบ้านน้ำสิงห์เหนือนะครับ นี่กำลังขน เศษไม้นะครับไม้ฟืนหลานี่นะครับนี่เขาเรียกไม้ฟืนหลานะครับ
จากกันหน่อยครับ เนี่ยกระบ้าน
ประกอบคันนี้รู้สึกจะใหญ่เลยนะครับ ใหญ่ ใหญ่กว่าทุกๆคันนะครับที่เราได้ ถ่ายทำกันมานะครับถ่ายคลิปกันมานะครับ โครงอันนี้เป็นโครงของบางคล้านะครับ โครงบางคล้า
เสียนะ
มาจากเมืองเลยนู่นนะครับไม่ได้มาได้ใกล้ๆนะครับบางคล้านะครับ
ของลูกชายมัน
เนี่ย เมืองเลยสีทองนะครับ
เลยซิ่งกันเลย
อันนี้เครื่องยนต์เนี่ยเป็นอย่างก็ครับเนี่ย
คูโบต้า
คูบูต้ากี่แฮงนะ
95
อ๋อเครื่องคูบูต้า95นะครับหรือว่า9แรงครึ่งนะครับ โอ้โห คันเบลเลอร์เลยนะครับ <laughs> คันเบลเลอร์เลยนะครับรถอีหาบคันนี้ครับ โอ้โหผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ <laughs> คันใหญ่จริงๆคันใหญ่มากเลยครับ
ความยาวนี่น่าจะประมาณ5 เมตรได้ครับ ถึงกับลูก 5 เมตรั
ค นยาวนี่น่าจะประมาณ4 เมตรครึ่ง
เพ่ถึงคนประมาณ4
ครับประมาณ4 เมตรครึ่งนะครับ
5เมตรเลยครับ 4 เมตรกว่าเกือบ
โอ้โห อันนี้ก็บรรทุกหน้าบรรทุกหลังนะครับ หน้าก็บรรทุกหลังก็บรรทุกนะครับเพื่อให้มันเกิดการสมดุลกันนะครับ โอ้โห ใหญ่มากใหญ่มากจริงๆนะครับ ดูใกล้ๆนะครับอันนี้เป็นคันเกียร์นะครับ เป็นคันเกียร์มี3เกียร์เนาะ
ครับ
3เกียร์หน้า2หลัง1อ๋อเป็นโครงบางคล้านะครับบางคล้านี่โครงนี้มาจากเมืองเลยเลยนะครับระบบเบรกของบางคล้าเนี่ยมันเป็นจะได้หรอมัน
มันเหรอเนี่ย
เวลา
มันเหมือนกับกระทิงแดง
เบรกมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวก็เบรกมันอยู่ในรถตุ้มมัน
มันจะอยู่ในนี่ทหารมันเลย มันบ่เหมือนรถลุงดวนที่ว่าเกียร์รถปุ๊บ
อ๋อ
เบรกจะได้กับโบอยู่นั่นไหลอย่างเดียวแต่นี่คือ
ไหลเลยอันนั้นนะ อันนี้เกียร์รถครับมันเนี่ย
ฮะ
ถ้าว่าเกียร์รถ ปุ๊บมันสามารถที่จะเบรกได้เลย เพราะว่ามันจะต่อโครงตัวเนี้ยตัวเนี้ย เฟืองตัวเนี้ยกับเฟืองตัวเนี้ยมันอยู่คนละส่วนมันคนละส่วน โครงมาค่านี่จะเอาทามาทำรถไถนั่งครับแล้วจะ work มากเลยแต่มันหายาก
มีแต่โค้งกว่านั้น
มันหยุดของมันเองเลยเหรอหรือจะได้
ยุดเหมือนมันเหมือนกับ ที่ช่างทองสุก ต่อเบรกตัวนั้นห้ามล้อตัวนั้นเลยเหมือนกัน
ทำแล้วมันก็จะอยู่ดอย
เหมือนกัน
โอ้อันนี้มันเป็นความพิเศษของโค้งมาขาด
แมน
อันอื่นบ่มีเลยมั้งเหรอ
บ่มีโค้งยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็
แล้วไอ้โค้งอันนี้มันแพงกว่าเขากันเนี่ยหรือว่าราคาได้เหมือนกัน
มันก็แปลงกัน
ไม่แต่โค้งนี่ไปถามจะมาต่อนี่28,000
โอ
โค้งอย่างเดียว้นะ
มันจะคล้ายๆกับไอ้ตานก
โอ้ยการนกก็เหมือนกันเหรอ
ตานกก็คล้ายๆกัน
แต่การนกมันสูงบ่
ตานกสูง
โอ้แปลกดีบ่ไอ้โค้งบางค่าอ๋อ นี่พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยรถยนต์แล้วนะครับของ <laughs> ตาโลโก้อะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> เดี๋ยวอย่าว่าโฆษณาให้เขา นี่กระปุกเกียร์ โอ้โห
เกียร์โครงรถ
สวยงามมากครับ นี่มีโช้คด้วยครับมีโช้คกันโคลงด้วยครับ โอ้โหคันชักคู่เลยนะครับอันนี้ มันใหญ่ครับ นั่นเป็นคันเร่งนะครับ ที่เห็นนี่เป็นคันเร่งนะครับนี่ มันเป็นคันชักคันส่ง นี่มี ต้องมีเจ้าแม่ด้วยนะครับ นี่ <laughs> พวงมาลัย
แม่ยานาง
แม่ยานางครับเจ้าแม่ยานางครับ
ไม่ได้ไปหวยมันแม่น้ำหนึ่งนะ
<laughs> น้ำหนึ่งน้ำสองไม่ไหว โอ้สวยงามมากเลยครับ เนี่ยครับคันนี้เนี่ยทำมาได้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้ซื้อเข้ามา5 ปี 6 ปีแล้ว
โอ้ ซื้อต่อเข้ามาอีกทีใช่ไหมซื้อข้อต่อมาอีกทีหนึ่งครับ
ใส่มา
ได้ประมาณ 5-6 ปีแล้ว พี่ชวนซื้อมาเท่าไหร่ครับคันนี้
ซื้อมา50,000เนาะ
อ๋อ 50,000 โอ้โห
แต่ของไม่แสนไป
ซื้อมา 50,000 เองนะครับ
โอ้รถเครื่องเหรอวะ
โอ้โหคุ้มค่าเลยครับ
บอก
มีลมเครื่องนะ
ต้องมาจอดให้
นี่นะครับ สวยงามมากครับ
ถ้าใครเอาก็
เดี๋ยวพี่ชวนก็กำลัง <laughs> ออกขน ฟืนหลานะครับ ใส่รถอยู่ครับ
อันนี้ผมมีเครื่องแล้วปะ
เชียงอยู่พูดเนาะ
เอาไอ้เครื่องยันมาไปใส่ก็ได้เนี่ย
ได้
อันนี้ขายก็ได้ครับเนี่ย
ขายแล้วก็ของมาเห็นว่าขาย
รถไถลูกเบานะ
ถูกว่า
ไม่ใช่เครื่องยันมา
โอ้โหเรามันท่านก็รถภาษีด้วย
นี่นะครับ
สีไหน
โอ
สีไปตรงนี้นะ
้
สีโยนะ
หมอเนาะเฮ้ยคันเฮ้ย
สีดำนะ
สีโซ่หมอเนาะ
พี่ครับใส่นี่บรรทุกจริงๆเนี่ยเคยบรรทุกหนักประมาณกี่ตันครับเนี่ย
ตันไปเนาะ
อ๋อตันกว่านะครับ
ซื้อใหม่ทำไมรถมันโย
สวยงามมากครับโอ้คันนี้ใหญ่จริงๆโอ้ความยาว4 เมตรกว่านะครับ ความกว้างน่าจะประมาณเมตร20 เมตร20ได้นะครับ
ดี ดี
มันดีแล้วเนี่ยนี่ไป ทำมันทำสีท่านอย่างมัน
ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับรถทีนี้ว่าบรรทุกเต็มแล้วแล้วจะเป็นยังไงนะครับ
เสื้อขาวนี่คือเกื้อการลูกพญาพิชัย นี่กำลังฮอตมากเลย
มาแล้วนะครับนี่ครับ พัดพลคนรากหญ้านะครับ ยูทูบเบอร์ มือหนึ่งของอุตรดิตถ์ เกื้อการลูกพญาพิชัยเป็นมือสอง พ่อมีอยู่สองคน <laughs> โอ้โห สุดยอด สุดยอด นี่ครับยอดแล้ว นี่พี่ชวนนะครับแห่งน้ำสิงห์เหนือ แห่งบ้านน้ำสิงห์เหนือ ตำบลท่าปลาอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ